สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนจอนะครับ นี่ครับ vivo Y13 นะครับ นี่ครับของที่สั่งมาจาก Lazada นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเองนะครับเบื้องต้นก็ <coughs> เอาถาดออกก่อนนะครับ ก็จะมีถาดซิมอยู่ เอาฝาปิดตูดออกก่อน นี่ครับ เราก็ใช้เล็บนะเลาะมาเรื่อยๆ แล้วเราก็จะมาเจอสายแพรนะครับสายแพรสำหรับตัวสแกนนิ้วนะ เราก็ถอดน็อตออกก่อนนะครับเขาจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัว ตรงสายแพรสแกนนิ้ว เสร็จแล้วเราก็งัดได้เลยครับเสร็จแล้วครับที่จะถอดชุด control ชุดนี้เราก็ต้อง <coughs> เขาก็จะมีน็อตอยู่นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ เราต้องถอดชุด control ชุดนี้ออก เพื่อที่จะเปลี่ยนหน้าจอนะครับแล้วก็ถอดแบตชุดนี้ออก เพื่อที่จะเปลี่ยนหน้าจอก็มาต่อกันนะครับ <coughs> เราจะถอดแบตเราก็ต้อง ปลดสายแพรก่อนนะครับ ก็ดูว่าสายแพรอยู่ตรงไหนนะ สายแพรคือชุดนี้นะครับ นี่ครับ ถอดแบตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการถอดนิดนึง โอเคครับ ลอกกาวสายแพรชุดนี้ออกก่อนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสาย ตัวกาวปิดสายแพรนะครับ ก็จะเหนียวนิดนึง ก็หลายขั้นตอนนิดนึงนะครับ ตัวนี้ แต่เราก็ซ่อมเองได้ครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนเองได้ โอเคครับ ผมก็จะใช้ เทปกาวนะครับ สำหรับแปะไม่ให้ ชุดนี้กระเด้งกลับมานะ เราก็ใช้สายกระดาษกาวนะครับ แปะเอาไว้ก่อน เขาก็จะมีกาวแปะ ตลอดแนวนะครับ หลังจากเราถอดแบตเสร็จนะ เราก็จะใช้ ไดร์เป่าผม เหมือนเดิมนะครับ สำหรับการถอดหน้าจอนะครับ ก็จะมีความร้อนนิดนึงนะ สิ่งที่ควรจะทำก็คือ ควรจะมีถุงมือนะครับ เราแกะลงมาอย่างนี้เราก็ใช้เข้านี่เลยนะครับ เทคนิค สายแพรชุดนี้ผมก็แกะ กาวออกแล้วนะครับ เราก็ดึงสายแพรกลับนะครับ กาวของเขาเมื่อโดนความร้อนเนี่ยเขาจะเอาออกได้ง่ายมากเลยนะครับแล้วก็เก็บทำความสะอาดนะครับตรงนี้เป็นเศษกระจกที่ติดอยู่ก็ระวังนิดนึงนะ มีความคมอยู่ อาจจะบาดมือได้นะครับ ตามขอบก็จะมีเศษกระจกนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ถอดหน้าจอเสร็จนะครับผมก็จะ ทำการ ทดลองก่อนนะ ว่า จอนี้เขาโอเคหรือเปล่า จอนี้ใช้การได้ไหมถ้าใช้การได้เราก็ ค่อยทำการ ลอกสติกเกอร์นะครับ ก็จะ <coughs> นำแบตเตอรี่มาติดตั้งก่อนนะครับเพื่อที่จะ test เนาะ เราต้องให้กาวด้านนี้กลับลงมาอยู่ด้านนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปเพื่อที่จะ test ก่อนนะครับ ผมก็จะลองเปิดดูนะครับ นี่เป็นการเทสหน้าจอนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ โอ้แบตเตอรี่มีแล้ว 1% โอเคครับ ผมก็จะมาเริ่ม test กันนะครับ test อะไรดี ดูซิว่ามีอะไรมั่ง ผมก็จะ test เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นแอปนะ ว่า ถ้าเกิดว่าผมกดแช่ แล้วผมจะเลื่อนแอปเนี้ยมาอยู่ตรงนี้แทนตรงนี้ได้ไหม มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าผม เลื่อนมาไว้ตรงนี้แล้ว ผมจะเอาแอปตัวนี้มาวางไว้ตรงนี้ นี่คือการ test นะครับ แล้วก็เราก็มาลอง test ดูว่า เวลาเรากดเลขเนี่ยครบหรือเปล่านะครับ โอเค ฟังก์ชันนี้ได้